สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BlackMeetChannel นะครับ วัน นี้เราอยู่กับเกม
Wait for my signal and play it by ear.
Auto Chess Season ที่ 28 นะครับ มาดูกันครับว่าวันนี้เราจะเล่นภาษาอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ได้ relic อะไรกันบ้างนะครับ ตัวแรกที่เราเลือกมาในรอบที่ 1 ก็เป็นโซเบเกอร์นะครับหรือก็บินดาวกระจายของเรานะครับ ซื้อมาเพื่อเก็บเงินนะครับ โอเคครับได้มา 1 บาทแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมารอลุ้นดูว่าจะได้ไอเทมอะไรจากกล่องหรือเปล่านะครับ โอเคครับชนะไปครับตอนนี้
Inventing again and again.
มาดูรอบที่ 2 ครับมีโซเบเกอร์แล้วก็น้องสเกล
Oh!
I'm a magic user, not a
ครับเอาน้องสเกลมาเร่ง HP นะครับ โอเคครับคลิปรอบที่ 2 ได้เงินมาอีก 1 บาทครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับไอเทมก็ยังไม่ได้ใส่นะครับเมื่อกี้ โอเคครับชนะไปครับตอนนี้
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
มาดูรอบที่ 3 ครับ รอบที่ 3 ก็เอาเป็น
You can't.
Skull Hunter กับ
I might be red, but I ain't shy.
เชฟแล้วกันครับ อันนี้เราเพิ่มตัวแท้งนะครับ ก็เดี๋ยวมาเปิดกล่องครับ ก็เอาเป็นเสื้อเกราะนะครับ แล้วก็กระบองตีเร็วนะครับ ก็ใส่เสื้อเกราะให้กับเชฟนะครับ โอเคครับคลิปรอบที่ 3 เดี๋ยวมาดูว่าจะได้ไอเทมอะไรนะครับ จากกล่องนะครับ ตอนนี้ที่เราเปิดประสานก็มีประสาน มนุษย์ถ้ำนะหรือออกแดงของเรานะครับ โอเคครับชนะไปครับ ตอนนี้
My friends will never leave nor die.
มาดูรอบ ที่ 4 ครับ น้องสเกลมาอีก หนึ่งครับ
Wanna see my new trick?
ก็เดี๋ยวลงเลเวลไปแล้วกันครับ ก็เอาน้องสเกลไปเร่ง mana นะครับ ให้กับตัวในส่วนของ Skull Hunter ครับ โอเคครับ เปิดกล่องมา ไม่มีอะไรน่าสนใจครับ ได้ mana crystal ครับ ก็ใส่ให้ Skull Hunter ครับ เพื่อว่าจะได้เสกลูกหมูออกมาช่วยโจมตีครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามมี Hunter 2ตัวนะครับ ไหวหรือเปล่าเอ่ย จะไหวนะครับ ตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
Success equals labor
มาดูรอบที่
plus correct way
5 ดีกว่าครับ รอบ ที่ 5 ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ครับ
plus Z.
แต่เดี๋ยวต้องซื้อลงไปครับ ก็เป็น sniper แล้วกันครับ
Victory is in my sights.
เอาไปเพิ่ม damage ครับ นี่ครับรอบที่ 5 ฝั่งตรงข้ามเจอประสาน Warrior ขั้นที่ 1ครับ แล้วก็มีออกแดงด้วยนะครับ ออกแดงหรือมนุษย์ถ้ำของเรานะครับ ดูจากลักษณะอาจจะสู้ไม่ไหวหรือเปล่านะครับ โอเคครับ เรียบร้อยไม่ไหวครับแพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ 6 ครับ รอบที่ 6 มีอินเทซิต เรนเจอร์นะครับ
I have a bad feeling about this.
ก็เอาใส่แทน โซเบเกอร์แล้วกันครับ โอเคครับ รอบที่ 6 ฝั่งตรงข้าม เจอปราสาท Knight ครับ ปราสาท Knight ขั้นที่ 1 นะครับ พอ Knight เขามี Evil Knight 2ตัวนะครับ ดูจากลักษณะจะสู้ไหวหรือเปล่า น่าจะสู้ไหวครับ ตัวท้ายเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
I'm gonna put an explosive constant here.
มาดูรอบที่ 7เลยครับ sniper มาอีก 1 ตัวครับ
One bullet.
แล้วก็มี Shining Archer ครับ
All I need is my bow, an arrow, and a target.
ก็เดี๋ยวมาครับ ดูรอบที่ 7 ฝั่งตรงข้าม เจอมนุษย์ถ้ำกับ Warrior อีกแล้วครับ แต่เขาเป็น มนุษย์ถ้ำ อันที่ 2 นะครับ ดูจากลักษณะเราน่าจะสู้ไม่ไหวครับเขามีเลือดเยอะกว่าเราครับ ดูจากลักษณะเราเหลือ2ตัวท้ายเรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่8เลยครับรอบที่8ก็น่าสนใจมีอัมบากับผู้บัญชาการรบนะหรือ Underworld ของเรานะครับก็ซื้อมาก่อนนะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอภาษาก็บินนะครับขั้นที่1นะครับ แล้วก็เขามี Scout ครับเร่ง mana เหมือนกันครับแต่เราน่าจะสู้ไหวครับเรามีลูกครับ2ตัวท้ายเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
Your friend will never leave nor die.
มาดูรอบที่ 9เลยครับ Soul Breaker คือ2ดาวครับ
Have you seen Gawk at 4 o'clock?
เพื่อหาเงิน1 บาทครับเชฟก็มาอีก
I might be red, but I ain't shy.
1ครับ เอา Soul Breaker ลงไปก่อนครับตอนนี้ รอบที่9ฝั่งตรงข้ามเจอประสานนักเวทขั้นที่1ครับ แล้วก็ จะมี Warrior 2ตัวนะครับ ดูจากลักษณะอาจจะสู้ไม่ไหวครับเพราะเขามีตัว2บาทครับ สุดท้ายครับเรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่10ดีครับ Soul Breaker มาอีก1ครับแล้วก็มี Swordsman มาครับ
Spin, slice, and sweat.
ซื้อ Light of God มานะครับ Underworld ก็มาอีก1ครับ ขาย Shining ก่อนแล้วกันครับ
Sorry, my gun doesn't do mercy.
ไปครับตอนนี้ ขายอัมบราทิ้งไปครับ
Ladies and gentlemen.
แล้วก็เอา God มาแทนนะครับ มาดูรอบที่10ดีกว่าครับว่าคลิปจะให้ relic อะไรกับเราบ้างนะครับแล้ว item ได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูครับ ตอนนี้2ตัวสุดท้ายครับของคลิปไหวหรือเปล่า ดูสิครับคลิปตัวสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
<laughs>
โอเคครับ ได้ relic มาอันหนึ่งครับเดี๋ยว
I'm gonna put an explosive constant here.
Underworld ขึ้น2 ดาวครับ
My gun is my eye.
แล้วก็
Now,
มีเมดูซ่าหรือ
look into my eye.
ไซเรนครับก็ขายอีเทซิตเลเจอร์ออกไปครับ ตอนนี้ เมื่อกี้เขียวๆนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนครับว่าสีเขียวมีอะไรบ้างนะครับ relic อ๋อมีหมูกับไข่โมล่าครับเดี๋ยวลองดูครับ ลุ้นละกันครับได้อะไรเอ่ย ได้ไข่โมล่าครับถือว่าดีครับ มีไซเรนครับ
Always maintain eye contact.
ไซเรนใส่ ไปเลยแล้วกันครับตอนนี้น่าจะเล่นเป็นผสานของออกแดงนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Hunter นะครับฝั่งตรงข้ามเจอผสานออกแดง ขั้นที่2นะครับแล้วก็มีของ Warrior ขั้นที่1ไหวหรือเปล่าดูจากลักษณะ อาจจะไหวอยู่นะครับเรียบร้อยครับชนะไป ครับตอนนี้
Getting again and again. Oh!
มาดูรอบที่12ครับ มีแกนเฮเรตมาอีก1ครับแต่อาจจะไม่ได้ใช้ครับขายทิ้งไปครับ God of Light ด้วยครับ ตอนแรกว่าจะเล่นสาย God นะครับเพื่อลด delay นะครับ ให้กระเพรา Cave Clan นะครับ Lava Shaman มาครับตอนนี้ ซื้อมาก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอภาษา Warrior ครับ ขั้นที่2ครับแล้วก็เขามีในส่วนของ Cave Clan หรือมนุษย์ถ้ำนะครับ มาอีกขั้นที่1ครับแต่เราจะดูจากลักษณะแล้วนาจะไม่ไหวครับ เพราะว่า damage ไม่พอครับเรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ 13เลยครับ Swordsman มาอีกหนึ่งครับ
Blade Fury.
รีหนึ่งครั้ง
Oh,
ไม่มีอะไรครับ
I feel dizzy.
รีครั้งหนึ่งได้ Swordsman 2 ดาวครับก็เดี๋ยวเปลี่ยน
Spin, slice, and sweat.
ไปแทนเชฟแล้วกันครับตอนนี้เราไม่มี2ดาวเลยครับตอนนี้เพิ่งมี2ดาว3ตัวครับ โอเคครับฝั่งตรงข้าม เจอประสานเกียร์สิทธิ์นะครับ ขั้นที่1ครับ ลักษณะน่าจะสูสีสู้ไหวครับ เดี๋ยวอัมปลากับ Shining Archer ครับฝั่งตรงข้ามตัวสุดท้ายครับเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
My friend will never leave
มาดูรอบที่ 14ดีครับ
nor die.
รอบ14ไม่มีอะไรน่าสนใจครับตอนนี้ เมดูซ่าที่เราใส่ไปนี่ขึ้นไป2ดาวแล้วนะครับถือว่าขึ้นเร็วครับตอนนี้ ฝั่งตรงข้ามเจอประสาน Hunter ขั้นที่1ครับ ไหวหรือเปล่า น่าจะสูสีครับไหวไหมเอ่ย ไหวไหมตัวท้ายเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
Inventing it again and again.
มาดูรอบที่ 15ดีครับ
Oh!
เชฟขึ้น2 ดาวครับตอนนี้
I might be red, but I ain't shy.
ก็ เดี๋ยวมาดูครับเปลี่ยนเอาเชฟไปแทนในส่วนของโซเบเกอร์ครับ ตอนนี้ขยับตำแหน่งครับ ตอนนี้เมดูซ่า5/9แล้วนะครับ โอเค มาดูกันครับว่าคลิปชุดนี้จะให้ไอเทมอะไรกับเราบ้างนะครับ เมื่อกี้ได้เชือกเกาะมาหนึ่งอันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นไอเทมกล่องสมบัติหนึ่งกล่องนะครับ เรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
I'm gonna put an explosive constant here.
โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันครับได้ไอเทมอะไรเอ่ย น่าจะเป็นคอนสายฟ้าแล้วกันครับใส่ให้กับ Underworld ของเรานะครับ จัดตำแหน่งมาอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูรอบที่16นี้เจอฝั่งตรงข้ามเป็นภาษาอะไรครับฝั่งตรงข้ามเป็นภาษา ในส่วนของ เครื่องจักรแล้วก็ก๊อปปิ้นนะครับแล้วก็มีดูอิดนะครับไหวหรือเปล่าดูจากลักษณะอาจจะไม่ไหวครับเรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่17ครับรอบที่17ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ลงเร็วไปแล้วกันครับ รีหนึ่งครั้งไม่มีอะไรน่าสนใจครับ ก็ลงลาวาชาแมนเพื่อเปิดประสาน ของออกแดงหรือว่ามนุษย์ถ้ำนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูฝั่งตรงข้ามดีกว่าครับว่าเขาเล่นภาษาอะไรฝั่งตรงข้ามเท่าที่เห็นเป็นประสานชาแมนขั้นที่2นะครับ เดี๋ยวลักษณะเราจะสู้เขาไหวหรือเปล่าครับ เขาเปลี่ยนไป3ดาวหมดเลยครับ เจอสายมันเลงครับชาแมน ไหวไหมดูจากลักษณะอาจจะไม่ไหวเรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่18เลยครับรอบที่18ไม่มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวลงเร็วไปก่อนแล้วกันครับรีหนึ่งครั้งไม่มีอะไรน่าสนใจเลยครับตอนนี้ เจอไหวหรือเปล่าฝั่งตรงข้ามเจอประสาน Hunter ขั้นที่2ครับ แต่ลักษณะน่าจะสู้ไหวหรือเปล่าเอ่ย ไหวไหม อาจจะไม่ไหว สองตัวครับตัวท้าย Underworld ของเราไหวไหมเอ่ยไม่ไหวครับแพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่19เลยครับรอบที่19เดี๋ยวเราลงเลเวลไปก่อนแล้วกันครับตอนนี้ เน้นน่าจะขึ้นเลเวล10ตอนนี้ไข่หมูล่าเป็น7/9แล้วครับ เหลืออีกแค่2 stack นะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้าม มีภาษาสปิริตแน่นอนครับกับนักเวทขั้นที่1ครับ แล้วก็มี วิสาดช่วย ขึ้นนะครับ ดูจากลักษณะไม่น่าไหวครับตัวสุดท้ายของเราเรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ 20เลยครับ Sniper คือ 2 ดาวครับ Skull Hunter ก็มาอีก1ตัวครับ ซื้อแล้วก็ซื้อดูมาครับ
Sorry, my gun doesn't do.
ตอนนี้ มาดูรอบที่ 20 ครับคลิปชุดนี้จะได้ item อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ในส่วน relic เดี๋ยวมีอะไรให้เราเลือกเดี๋ยวมานั่งดูครับ ทีนึง ตอนนี้ได้พักคุมมา1อันครับ ไปครับตัวสุดท้ายได้โซ่เหล็กครับเรียบร้อยครับชนะไปครับตอน นี้
Success equals labor plus correct way
โอเค น้องสเกล ขึ้น 2
plus
Wanna see my
ดาวครับลิง
Z.
new trick?
mana เพิ่มไปอีกครับลงเลเวลไปครับ2ครั้งแล้วก็ เปิดภาษาน Warrior เพิ่มไปนะครับ เราใช้ดู
My hair looks tired.
ไข่โมล่าขึ้น
Time to feed them.
3 ดาวพอดีครับเมดูซ่า3ดาวเดี๋ยวเอา item ให้กับเมดูซ่าหรือไซเรนของเราไปนะครับ ก็เอา mana คิตันครับเพื่อเร่ง ใช้เป็น relic เคนเคียวแล้วกันนะครับ เคียวของสโคถือว่าเพิ่ม เร่งในการได้ HP นะครับไม่ใช่ HP ครับได้ EXP นะครับเพื่อขึ้นเลเวลนะครับ ตอนนี้ มาเซอร์ไพรส์เขาด้วยเมดูซ่าเราเดี๋ยวครับฝั่งตรงข้าม เจอภาษา Warrior ขั้นที่3แล้วนะครับเราตีเองสะท้อนเองครับแต่เรามี skill ครับไม่น่าเป็นห่วงครับ เหลือ3ตัวสุดท้ายครับฝั่งตรงข้าม ดูจากลักษณะน่าจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราครับ ตัวสุดท้ายครับเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้มาดูรอบที่22เลย ครับ
Success equals labor
รอบที่
plus correct way
22 ลาวาชาแมนมาครับตอนนี้
plus Z.
Earth is shaking, lava is howling.
ซื้อเก็บไว้ลงเลเวลไปครับตอนนี้ โอเคตอนนี้เราจะขึ้นเลเวล9แล้วครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามรอบที่22ครับ เจอภาษาสปิริต ขั้นที่2นะครับแล้วก็เขามี God นะครับกับนักเวทครับ นักเวทนี่เป็นขั้นที่1ครับดูจากลักษณะน่าจะสู้เราไม่ไหวครับ เจอเมดูซ่าเราทำให้เป็นหินนะครับเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
Friend will never leave nor die.
มาดูรอบที่ 23ดีกว่าครับเราดูมาอีกหนึ่งครับลงเลเวลไปครับตอนนี้เลเวล9ครับลง snipe เพิ่มไป1ตัวครับ ตอนนี้ยังไม่มีตัวลงเพิ่มนะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้าม เจอประสาทมันแรงครับ ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าโดน stun รัวๆเลยครับ ดูจากลักษณะอาจจะสู้ไม่ไหวนะครับ ไหวไหมเอ่ย เรียบร้อยครับไม่ไหวครับ ตัวสุดท้าย Underworld โดนลุมครับเรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ เจ็บค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้
Hey! I heard you call me.
มีเคปพิกมา
Earth is shaking, lava is howling.
โอ้โหเราใช่ไหมขึ้น2 ดาวครับตอนนี้
Hey! I heard you call me little.
ขาย Underworld ไปครับตอนนี้ ก็ ใส่ไปแทน Skull Hunter แล้วกันครับ ตอนนี้ขยับตำแหน่งครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอประสานฟีดนะครับ ประสานฟีดแล้วก็มี Shaman ขั้นที่1ครับ แต่ลักษณะ น่าจะสู้เราไม่ไหวหรือเปล่า หรือเราจะสู้เขาไม่ไหวครับตัวสุดท้าย คือไม่น่าจะไหวครับ เรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ เดี๋ยวมาดูรอบที่ 25เลยครับ ดูขึ้น2ดาวครับตอนนี้ลงเลเวลไปครับ Underworld ก็มาครับ
I may be little, but I can make.
โอ้ได้ตัว Tide Hunter มาด้วยครับ ตอนนี้ เปิดประสานปลาเพิ่มเข้าไปนะครับ ตอนนี้เรามีในส่วนของ มนุษย์ถ้ำนะครับ ขั้นที่2นะครับ แล้วก็มี Hunter ขั้นที่1นะครับ แล้วก็มีปลาขั้นที่1ด้วยนะครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามรอบที่ 25 ครับ เดี๋ยวมาดูว่าได้ไอเทมอะไรนะครับ ตัวคลิปตัวท้ายเรียบร้อยครับ ได้คำสาบานคนแคะมาครับ แล้วก็กล่องสี
Success equals labor plus correct way
ฟ้าครับ ลาวาชา แมนเพิ่มมาอีกหนึ่งดูมาอีกหนึ่งครับ
plus speed.
เปิดกล่องครับ เป็นกระจกครับแยกล่างครับ ใส่ ตาของ ในส่วนของ
I am inevitable.
คนแคะนะครับ ซื้อไข่มาครับ ชาเมซอสแมนไหมครับ Skull Hunter ขึ้น2ดาวครับตอนนี้ Skull Hunter ตอนนี้เราขาดอีกตัวหนึ่งนะครับ เปลี่ยนเอา Underworld ออกไปครับตอนนี้ Underworld ไม่จำเป็นต้องใช้ครับ ตอนนี้เรามี3 Hunter แล้วนะครับ Hunter stun 1ครับ แล้วก็ Hunter ในของเมลูซ่าจะเป็นทำให้เป็นหินนะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอประสาน Hunter ขั้นที่3นะครับ เขามี3อ๋อยังไม่ขั้นที่3ครับ เป็นขั้นที่2ครับเขามีแค่8ตัวนะครับ ขาดอีก1ครับ โอเคครับ
Inventing again and again.
ชนะไปครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามแพ้ไปเลยนะครับ
Oh!
โอเค เดี๋ยว มาดูกันครับ ว่าฝั่งตรงข้ามจะเจออะไร ยกไอเทมนิดนึงครับ โอเค ฝั่งตรงข้าม เราเจอภาษา Hunter ครับเมื่อกี้ครับ แต่เป็นขั้นที่2ครับ เขาก็สู้เราไม่ไหวอยู่ดีครับ เรายิงชิวๆเลยครับ ตอนนี้ตัวท้าย เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
Inventing again and again.
มีทีมแพ้อีกหนึ่ง ครับ ตอนนี้เหลือ6ทีมสุดท้ายนะครับ
Oh!
ต่อเก็บเงินไปก่อนครับ เจอภาษา Warrior 9อีกแล้วครับ ขั้นที่3ครับ แต่ไปแล้วยก stun เสร็จแล้วก็ ทำให้เป็นหินครับ ไปเรื่อยๆครับ เขามี Shaman ด้วยครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
เดี๋ยวมาดูรอบที่ 29 แล้วกันครับ Storm Shaman มาพอดีครับ เดี๋ยวลงเลเวลเป็นเลเวล 10 ไปเลยแล้วกันครับ เปิดประสาน Cave Clan หรือว่าออกแดงเป็นขั้นที่3เลยแล้วกันครับ ถือว่าดีครับ ได้สร้อยหลบหลีกมาครับ ใส่ให้กับ ในส่วนของออกขี่หมูแล้วกันครับ ฝั่งตรงข้ามประสานแมลงครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ ของเราเสกออกมาได้เรื่อยๆครับ หมูครับลูกหมู เลี้ยงลูกหมูของเรา ตอนนี้ เจอเราเสกนะครับเหลือตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับชนะไปครับ
Success equals labor plus correct way
ตอนนี้ เมื่อกี้เรา เจอแค่ร่าง ก๊อปปี้ครับ
plus Z.
โอเคครับรอบที่30
Hey! I heard you call me little.
เคฟ
The ocean tide.
ไทยมาอีกหนึ่งครับใช้ไข่ขึ้น 2ดาวเลยแล้ว
Mortal words cannot describe the
กันครับ จะได้สตันนานเพิ่มเข้าไปอีกครับ มาดูกันคลิปรอบที่30จะได้ไอเทมอะไรบ้างครับแล้วก็ได้ relic อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะดีหรือเปล่าโอเคครับใบมีดกระซอบมาอันนึงครับ
Venting again and again.
ก็เดี๋ยวมา เปิด relic แล้วกันครับ
Oh!
ตอนนี้ ของก็ถือว่าดีครับไซเรน เปิดครับ เอาหีบสมบัติดีกว่ามั้งครับเดี๋ยวขอดูก่อนครับ relic สีฟ้ามีหีบสมบัติแล้วก็มีเหมือนหลอมนะครับเดี๋ยวมาดูครับได้อะไรกันแน่ ได้หลอม item ครับชิ้นแรกจะเพิ่มคูณ2ครับ ขาย Underworld ทิ้งครับไม่ได้ใช้ ก็ได้เอามีด ดาบกัดเซาะใส่ให้กับ ตัวไซเรนนะครับ ฝั่งตรงข้ามเจอภาษาสปิริตแล้วนะครับโอ้ของเขามี นักเวทด้วยครับ ฝั่งตรงข้าม เวทวิสา เวทวิสา3ดาวด้วยครับฝั่งตรงข้ามเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ ถึงกับแพ้ไป เลยครับฝั่งตรงข้าม
I'm gonna put an explosive constant here.
สกู Hunter มาอีกหนึ่งครับ
You can't stop the Cave Clan.
ซื้อมา1 ตัวครับตอนนี้ เหรียญตีเร็วครับ ก็เปลี่ยนเหรียญตีเร็วให้กับไซเรนเลยแล้วกันครับเดี๋ยวรวม item แล้วกันครับ ตอนนี้ ขาดอีกหนึ่งครับโอเคหลอม item เดี๋ยวมาดูกันเปลี่ยนอะไรดี เอาแค่7พอครับ เป็นเสื้อคลุมกษัตริย์ครับ เอาใส่ item เต็มครับใส่ไปก่อนครับ แต่ยังไม่ได้ใส่ฝั่งตรงข้าม โดน stun ครับก็ stun เสร็จแล้วก็ ทำให้กลายเป็นหินครับตัวสุดท้ายแล้วลูกหมูเสกตัวของฝั่งตรงข้ามที่ตายมาด้วยครับ เรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
แพ้ไปเลยครับฝั่งตรงข้าม
I may be little.
ลูกหมูขึ้น 2 ดาวครับ
This war song needs more hell screams.
อีกตัวหนึ่งครับ ก็เอา item ออกแล้วกันครับตอนนี้ ใส่ผ้าคลุมครับ ผ้าคลุมในการ เพิ่มเผ่าที่เปิดผสานไว้นะครับ ตอนนี้หลอมไปหมดครับ โอเคใช้แค่7พอครับ เปิดครับ เสื้อเกราะครับ ก็เปิดเผยแล้วกันนะครับเอาผ้าคลุมออกครับใส่ให้กับหัวหน้าลูกหมูครับ หัวหน้าแก๊งลูกหมูนะครับไม่ใช่พ่อหมูนะครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอสารแมลงอีกแล้วครับ2ทีมสุดท้ายครับ ดูจากลักษณะเขาน่าจะสู้เราไม่ไหวครับ สตอมชาแมนของเขา โดนเราใบครับตัวสุดท้าย2ตัวสุดท้ายครับเหลือหมีกับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับ
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องเรา BlackMeetChannel ด้วยกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ